สวัสดีครับขอผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามเช้า เช้านี้พามาชม บรรยากาศ ดอกไม้สวยๆนี่ ผักกะแยง ทุ่งผักกะแยงพี่น้องเต็มเลยทางหลังบ่าวเคนนี่แม่นหมดเลยเด้อ สวยขนาดเลย สีม่วงอ่อนๆยามเช้า ที่พาเก็บผักกะแยงยามเช้าครับ ที่เก็บลงไปฝากป้าตุ๋ม ฝากน้องอิ๋วฝากสติ๊กเพราะว่าจะมีรถ รถทางบ้านเนี่ยเพิ่นลงไปภาคใต้เนาะ บ่าวเคนก็เลยจะฝากของไปให้ ป้าตุ๋มฝากไปให้น้องอิ๋ว มีอะไรมั่งเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันเนาะแต่เช้านี้พามาเก็บผักกระแยงก่อน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนหน่อยเด้อ อยู่ผู้เดียวต้องการกำลังใจด่วนๆเลย กดเป็นกำลังใจให้แน่ครับ ถ้าผมมีอย่างก็คอมเมนต์มาคุยกัน ตอนนี้มาลุยเก็บผักกระแยงกันครับ ทุ่งผักกระแยง หอมผักกระแยงยามฟ้าแรงค่ำลงมา หอมมีดีเด้อพี่น้อง นี่ สีม่วงสวยขนาดเลย หอมหอมไผ่อยากได้มาเด้อมาเอาอยู่ โคก อยู่บ้านสติ๊กนี่ หลายขนาดเต็มเบิดสองข้างทางตามปงตามป่าแบบนี้ก็มี เต็มเมดนี่เอาเส้นนี้ก็พอแล้ว เอาแบบนี้ออกดอกแบบนี้สติ๊กว่า เก็บที่มีดอกป้าตุ่มจะไปตากแดดไว้กินนานๆ นะแต่โอเคต้องตั้งก่อนกล้องก่อนเก็บมือเดียวมาได้พี่น้อง ตัดเอาดีกว่า ตัดเอามาลุยครับ ตัดเอาเลย เลือกเอางามๆ ยามนี้ออกดอก เต็มทุ่งไปหมดเลย นี่ สวย ใส่ตะกร้าไว้ แต่กอใหญ่ๆเด้อ ใครอยากได้ผักกระแยงนี่ นี่ช่อนี้ยิ่งสวย ช่อนี้เอาให้สติ๊กเด้อนี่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  เอาให้ดอกไม้แต่เช้าเลย หอม หอมหอม หอมผักกระแยง หลายหลายครับ เก็บตะวัดตะไหว ไปตากแดดไว้ ต่อไปเพื่อก็จะไปทำเป็นกำแบบนี้แล้วก็มัดไว้พี่น้องมัดแล้วก็ห้อยไว้ ทำเป็นกำเป็นกำมัดห้อยไว้บาดใส่เกง นู่นเกงนี่ก็ใส่ลงไปเลย อ่าเถอะ เก็บบ่ถูกเลยหลายโพด เนาะ หลายดี หลายโพดหลายโพ เมืองนอกเขามีทุ่งลาเวนเดอร์ บ้านเฮามีทุ่งผักกระแยงเด้อ งามบ่แพ้กันเด้อจ้า กินได้พร้อม หอมพร้อม นี่เด้ ทุ่งผักกระแยงหอมๆตะกร้าไว้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ กล้องทิ้งง่อย เรียวๆเลย อืม นี่เน่ อยู่แบบนี้ ตัด ห้าวเอาเลยแล้ว กำเอากำเอาแหละต้นงามๆเลย เห็นเลือกเอาเด้อประตุ่มเด้อ เลือกใบไม้ออกไปหมด <laughs> มันทำไม่ค่อยมีดอก ผักเงี้ยแหละเป็นได พอเป็นเขยอีสานได้ระบบพี่น้อง ทางนี้งาม ชึบ นะใช้คำว่าเขยอีสานได้เต็มตัวเลยพี่น้อง แม่นบอกบอกเคนลูกคือเราบอก อึ๊บ อ่ะ การ เดี๋ยวมาเบิกกันอีกทีครับว่าบ่าวเคนได้อะไรไปฝาก ผู้อยู่ใต้ มีอะไรมั่งเดี๋ยวไปเบิกกันครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนี่ผักกระแยงของเรา ได้ตะกร้าใหญ่ๆเลย เต็มเลยแน่นๆเลยได้นี่ ใส่ใบตองห่อไว้เลย ใส่ใบตองห่อไว้ รอรถมารับ นี่ รอรถมารับ รถก็จะมาสายๆนั่นแหละ รอรถมารับ เอาไปตากแห้งเด้อ อ๋อเถอะ ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ มันหลายพี่น้องเก็บแป๊บเดียวหั่นแหละ อยู่ใต้เป็นหากินยากเนาะไปแยงบ้านเฮา ไปตากแดดไว้พอได้กินพุ่นเนาะ นี่ได้ผักกระแยง ได้ มัน <laughs> ได้บ่หลายโอเคจะขุดให้ได้หลายๆแล้วมันหมดอืมมันได้หลายๆเอาไปกินซ้ำนี้ก่อนเด้อประตุ่มเด้อ มาอันนั้นเลย มันมีโอกาสได้ขุดบ่คิดขุดส่งมาให้อีกแล้วก็นี่ ข้าวใหม่สอบหนึ่ง ที่สำคัญก็อยากส่งข้าวใหม่นี่แหละนี่ดิ ไปสอบเต็มๆเลยเด้อสีเลย เอาไปแบ่งกัน ต้องอิ๋วนำ ประตุ่มนำ เอาไปชักสอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยส่งไปอีกเดี๋ยวรอข้าเจ้าเกี่ยวก่อนนี่แล้วนี่ก็รอรถครับ ระหว่างรอรถบ่าวเคนก็จะไปซื้อ ซื้อต้นไม้มื้อนี้ตลาดนัด มื้อนี้มีตลาดนัดต้นไม้มาลงบ่าวเคนก็จะไปซื้อพวกต้นไม้พวกพริก พวกมะเขือ ซื้อถั่วซื้อแตงมาปลูก ซื้อหอมบัว เพราะว่ามันเริ่มเข้าฤดูปลูกแล้วครับ เข้ายามหนาวแล้วเนาะที่ได้ปลูกสิ่งปลูกของแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน เดี๋ยวบ่าวเคนจะถ่ายเบิ่งที่ว่าบ่าวเคนไปซื้อต้นไม้มาหาได้ต้นไม้อะไรมั่ง ระหว่างนี้ก็รอรถ รอรถ รอรถ รอของฝาก ถึงอาจบ่หลาย แต่ก็หาฝากได้ซ้ำนี้แหละ <laughs> มันบ่หลายดีนี่เป็นมันเน้นเป็นข้าวพี่น้อง รถเพิ่นก็บ่ค่อย อยากให้รับหลายปานใดดอก เพราะว่าเพิ่นก็ผู้โดยสารเนาะนะ เพิ่นรับส่ำนี้ก็ดีแล้วครับ พอได้ฝากไป สู่อยากสู่กินเนาะ ไปไปตลาดกันครับ ขับมาจากตลาดแล้วไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง เสียงเพลงมันดัง จะเปิดเพลงตลาดเนาะ ได้ ผักหญ้าคาขิงมาปลูกอยู่พี่น้อง นี่ ได้มะเขือเทศ ได้พริกปี พริกอย่างบ่รู้จำชื่อบ่ได้ ตั้งโอ หอมบัว พริกหยวก แล้วก็ได้พวกเม็ดถั่วเม็ดแตง มาปลูก หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวก็สิลงปลูก ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ และนี่ก็ของฝาก เดี๋ยวรถก็มารับแล้วครับ ของฝาก จะฝากลงไปใต้ บ่มีอย่างหลายมื้อนี้ก็ไป เก็บผัก เก็บของฝาก เตรียมรอรถมาเนาะ แล้วบางทีก็ไปตลาดนัด ไปซื้อต้นไม้มาเตรียมปลูก เดี๋ยวสิลงหน้าบ้านครับ คอยถ่ายพี่น้องเบิ่ง ปลูกแบบไหน ปลูกอะไรบ้างเนาะ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ